สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ผมจะพูดคุยกับท่านเกี่ยวกับการสรุปสาระสำคัญ ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง ซึ่ง ข้าราชการหลายท่านให้ความสนใจนะครับแล้วก็ เหมาะสำหรับผู้ที่จะเตรียมตรวจสอบเกี่ยวกับปปช.นะ ในส่วนแรกที่จะคุยกันเนี่ยนะครับมันจะไม่ครอบคลุมกฎหมายปปช.ทั้งหมดทั้งสองร้อยมาตรา ที่จะพูดให้ท่านฟังในวันนี้จะอยู่ในสาระของหมวดที่หนึ่งนะถ้าท่านมีตัวบทท่านก็เปิดตามแต่ถ้าจะเอาตัวบทมาอ่านให้ฟัง มันก็ดูกระไรนะครับวันนี้จะเป็นเนื้อหาสาระที่สรุปมาแล้วนะ ท่านก็เปิดตัวบทเทียบเคียงไปนะครับ หน้าที่และอำนาจปัจจุบันใช้คำว่าหน้าที่และอำนาจเราไม่ใช้อำนาจหน้าที่นะแต่การบรรยายถ้าผมเผลอพูดอำนาจหน้าที่ก็อาจจะติดปากนะท่านคงไม่ว่ากันนะครับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปชนะ จะไล่เรียงไปทีละด้านด้านแรกคือด้านปราบปราม ด้านปราบปรามถ้าสายงานปปชคือพนักงานไต่สวนจะเป็นผู้ดำเนินการ จากการมอบอำนาจของคณะกรรมการปปชชุดใหญ่เก้าคนนะครับ ก็มี หน้าที่และอำนาจในการไต่สวนมีความเห็นกรณี กล่าวหาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ที่มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่จงใจปฏิบัติหน้าที่ใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย หรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ในเบื้องต้นนี้ถ้าท่านจะเทียบเคียงท่านดูบทนิยามในมาตราสี่ หน้าที่และอำนาจเรื่องที่ผมคุยไปนะครับก็จะ เข้ากับเจ้าพนักงานของรัฐนะครับใช้ หน้าที่อำนาจด้านนี้ส่วนกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี่ย ก็เป็นการไต่สวนและวินิจฉัยเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งคนทุกคนนะครับข้าราชการพนักงานจ้างนะครับ ที่อยู่ในหน่วยงานของรัฐจะหมายความรวมถึง คำนิยามของเจ้าที่ของรัฐทั้งหมดแหละครับ ก็จะใช้หน้าที่อำนาจในเรื่องของการไต่สวนวินิจฉัยเกี่ยวกับการร่ำรวยผิดปกติ กระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ ทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม เห็นไหมครับว่าสาระสำคัญของของ สองเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเขาจะมีเรื่องของ การที่ใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับแล้วการการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงแต่ในส่วนของเจ้าที่ของรัฐจะไม่มีตรงนี้เขาจะเป็นเรื่องของกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ แล้วก็ทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมนะครับ สำหรับการไต่สวนเพื่อดำเนินคดีในฐานความผิดอื่นที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นที่กำหนดไว้คณะกรรมการปปช.ก็มีหน้าที่และอำนาจเช่นเดียวกันนะครับตามที่ พระราชบัญญัติประกอบหรือกฎหมายอื่นได้ให้อำนาจไว้เช่นถ้าเป็นปัจจุบันถ้าลองไปดูพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการ ความความความผิดต่อการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือว่าที่เราเรียกว่ากฎหมายฮั้วเนี่ย ก็อยู่ในหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.เหมือนกันนะครับ ในด้านต่อไปถ้าเป็นด้านป้องกันการทุจริต เรื่องสำคัญเลยก็คือการกำหนดมาตรการป้องกันการทุจริตสาระสำคัญถ้าอยู่ในตัวบทเนี่ยนะครับ เราใช้ ชื่อเล่นนะว่าเป็นการ ป้องป้องมาตรการ ก็หมายถึง ในเนื้อหาตัวบทจะอยู่ในมาตราสามสิบสองนะ มันก็คือการเสนอมาตรการความเห็นข้อเสนอต่อครม.รัฐสภาศาลองค์กรอิสระ หรืออัยการในเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงการปฏิบัติราชการการวางแผนงานโครงการของส่วนราชการนะครับ แล้วก็วงเล็บสองคือจัดให้มีมาตรการกลไกที่มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบ ทั้งในภาครัฐและเอกชนแล้วก็วงเล็บสามคือเสนอแนะให้มีการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับมาตรการต่างๆนะตามตัวบทนะครับ ถ้าทำมาตรการไหนแล้วมันจะ ขัดกับเรื่องของประโยชน์สาธารณะเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนก่อนนะ แล้วถ้าสำนักงานปปช.เสนอมาตรการนะครับผ่านคณะมนตรีแล้วเนี่ย แล้วหน่วยงานไหนที่จะต้องบังคับใช้นะครับถ้าไม่อาจดำเนินการได้ ท่านก็แจ้งปัญหาและอุปสรรคกลับมาที่สำนักงานปปช.ไม่เกินเก้าสิบวันนับแต่วันรับแจ้งนะครับ นี่คือมาตราสำคัญนะมาตราสามสิบสอง อีกเรื่องหนึ่งในภารกิจของการป้องกันการทุจริตนะครับก็คือการสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน เนื้อหาในส่วนนี้นะครับถ้าเป็นตัวบทก็คือในมาตราสามสิบสาม คือการที่รัฐเองนะครับมีการส่งเสริมให้ประชาชนรวมตัวกันเพื่อมีส่วนร่วม ในการรณรงค์ต่อต้านชี้เบาะแสโดยได้รับการคุ้มครอง รวมทั้งจัดให้มีช่องทางแจ้งข้อมูลเบาะแสพยานหลักฐานสำหรับการกระทำความผิด โดยช่องทางที่ง่ายนะครับสะดวกไม่มีขั้นตอนยุ่งยากที่สำคัญคือคนแจ้งต้องไม่ก่อให้เกิดผลร้ายนะรวมทั้งดำเนินการเพื่อการป้องกันการทุจริต และเสริมสร้างทัศนคติค่านิยมเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต มาตราสามสิบสามเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับการส่งเสริมการมีส่วนร่วมที่เป็นโครงการที่โดดเด่นของสำนักงานปปช.ในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการจัดตั้งชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริต ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีครบทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด และในกทม.ก็มีด้วยนะครับ ชมรมสตองคือการที่สำนักงานปปช.
หาสมาชิกนะครับที่อยู่ในชมรมนี้ แล้วก็ตั้งโค้ชตั้งกรรมการให้บริหารงานภายในชมรมนี้ โดยมีปรัชญาสำคัญของชมรมคือ Watch and Voice นะครับ คือเราจะให้สมาชิกในชมรมเนี่ย Watch ก็คือการเฝ้าระวังจับตามอง Voice ก็คือการส่งเสียงสะท้อนกลับมา ให้สำนักงานปปช.ได้รับทราบด้วยสมาชิกในชมรม จะต้องปลอดภัยคือไม่ต้องไปเผชิญหน้า กับผู้กระทำความผิดหรือหน่วยงานของรัฐที่กระทำความผิดนะครับ เพียงแต่เป็นหูเป็นตาแทนสำนักงานปปช.นะ นี่คือมาตรา สามสิบสาม หัวใจสำคัญเลยนะครับ ส่วนภารกิจด้านการป้องกันการทุจริตอีกด้านหนึ่งนะ อีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญ ไม่แพ้กันเลยนะ เราจะเรียกด้านนี้ว่าเป็นการป้องเชิงรุกนะครับ หมายความว่า เป็นการป้องกันเหตุที่อาจจะนำไปสู่การทุจริตหรือว่าส่อ ว่าจะมีการทุจริต ก็คือว่า โครงการนั้นอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับ แต่มีเหตุอันควรสงสัยว่าถ้าดำเนินการไปแล้วอาจจะไปสู่การทุจริตก็ได้นะครับ เรื่องนี้นะครับจะต้องมีการดำเนินการตรวจสอบโดยเร็วนะ ถ้าผลการตรวจสอบปรากฏว่า มีกรณีที่มีเหตุอันควรระมัดระวัง คณะกรรมการปปชนะครับอาจมีมติไม่น้อยกว่าสองในสามของกรรมการที่มีอยู่มีหนังสือแจ้งให้หน่วยงานของรัฐ และคณะรัฐมนตรีรับทราบพร้อมข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ไข ถ้าหน่วยงานของรัฐและคณะรัฐมนตรีนะครับมีหน้าที่ต้องดำเนินการตามสมควรแก่กรณี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตหรือความเสียหายแก่ประโยชน์ของรัฐและประชาชนโดยเร็ว และถ้าไม่ เกี่ยวกับความลับของราชการก็ให้เปิดเผยให้ประชาชนรับทราบโดยทั่วกัน เรื่องนี้คือเหมือนกับการตัดไฟนะก่อนต้นลมคือหมายความว่าถ้าโครงการไหนที่ สำนักงานปปช.เห็นว่าถ้าทำแล้วสุ่มเสี่ยงนะ อาจจะเกิดการทุจริตได้ก็ต้องป้องปรามกันก่อนนะครับเขาเรียกว่าป้องเชิงรุกนะมีการเตือนกันก่อนเพื่อจะไม่ให้เกิดผลเสียในอนาคตถ้าท่านเทียบเคียงก็เป็นเรื่องของการจำนำข้าวนะครับนโยบายของรัฐบาลชุดที่ผ่านมาเป็นต้นนะครับ ภารกิจ ที่สำคัญหน้าที่ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับการตรวจสอบทรัพย์สิน ก็คือมีการกำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ และเจ้าหน้าที่ของรัฐยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของตนคู่สมรส และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะรวมทั้งตรวจสอบและเปิดเผยผลการตรวจสอบทรัพย์สินหนี้สินของบุคคลดังกล่าวนะครับ โดยในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปชนะถ้าเป็นเรื่องของอำนาจเนี่ย เราสามารถมีคำสั่งให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือว่าท้องถิ่นนะครับมาให้ถ้อยคำ ส่งมอบเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์ในการไต่สวนนะครับการดำเนินการขอให้ศาลที่อยู่ในเขตอำนาจออกหมายนะครับ เพื่อเข้าไปในเคหสถานในสถานที่ทำการหรือสถานที่อื่นใดรวมทั้งยานพาหนะ ของบุคคลใดๆในระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก หรือในระหว่างที่มีการประกอบกิจการเพื่อตรวจสอบค้นยึดและอายัดเอกสารทรัพย์สิน พยานหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไต่สวนนะครับก็คือเรื่องของคณะกรรมการปปช.มีหน้าที่และอำนาจเกี่ยวกับการค้นยึดอายัดนะครับทรัพย์สินเอกสารเหมือนกันตลอดจนมีคำสั่งให้หน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือว่าท้องถิ่นนะครับหน่วยงานเอกชนชี้แจงข้อเท็จจริง และอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.นะครับ สำหรับกรณีอีกเรื่องหนึ่งคือการจ้างที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินก็เป็นภารกิจเกี่ยวกับการบางครั้งเรื่องของการร่ำรวยผิดปกติเนี่ยนะครับทรัพย์สินหนี้สินอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ครับเรามีความจำเป็นที่ต้องจ้างที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับ ถัดไปเป็นเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลแน่นอนครับการเปิดเผยข้อมูลเฉพาะของบุคคลเนี่ยที่ได้มาจากการปฏิบัติหน้าที่จะเปิดเผยไม่ได้นะครับการเปิดเผยข้อมูลในแต่ละขั้นตอนห้ามเปิดเผยข้อมูลที่เป็นรายละเอียดของผู้กล่าวหา ผู้ที่แจ้งเบาะแสหรือพยานหรือกระทำการใดอันอาจทำให้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับบุคคลดังกล่าว ห้ามเปิดเผยเผยแพร่ข้อมูลนะครับสำนวนตรวจสอบการสอบสวนไต่สวน รวมทั้งบรรดาเอกสารที่เกี่ยวข้องที่อยู่ระหว่างดำเนินการจนกว่าคณะกรรมการปปช.จะได้มีการพิจารณาและมีมติแล้วนะครับเว้นแต่เป็นการเปิดเผยเพื่อประโยชน์ในการไต่สวน ทั้งนี้ก็ให้ถือเป็นความลับของข้าราชการนะครับก็ต้องเก็บไว้เป็นความลับเพราะว่าถ้าไม่เป็นความลับเดี๋ยวคนอื่นก็จะไม่กล้าที่จะร้องเรียนเพราะกลัวจะเป็นอันตรายต่อตนเองใช่ไหมครับและครอบครัวเป็นต้น ในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะครับเพื่อให้สาธารณชนได้รับทราบให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าในชั้นก่อนการไต่สวนนะครับถ้าก่อนการไต่สวน เมื่อก่อนเรียกว่าขั้นตอนแสวงนะครับขั้นตอนแสวงปัจจุบันก็คือการไต่สวนเบื้องต้นนะครับก็ชื่อผู้ร้องนะครับห้ามเปิดเผยเว้นแต่มีเหตุจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการไต่สวน และได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการปปช.แล้ว และเมื่อไต่สวนแล้วนะครับเมื่อไต่สวนคือกระบวนการในการไต่สวนมีพยานหลักฐานพอสมควรก่อนที่คณะกรรมการจะพิจารณาวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลให้เป็นไปตามวิธีการและเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนด เมื่อคณะกรรมการปปช.มีความเห็นวินิจฉัยว่าผู้ถูกกล่าวหามีพฤติการการกระทำความผิด ให้เปิดเผยความเห็นและคำวินิจฉัยได้ เปิดเผยเฉพาะความเห็นและคำวินิจฉัยเห็นไหมครับ เว้นแต่จะเปิดเผยชื่อผู้กล่าวหา ผู้แจ้งเบาะแสและผู้ซึ่งเป็นพยานไม่ได้นะครับ และต้องไม่กระทบต่อรูปคดีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลที่เกี่ยวข้อง กรณีมีการฝ่าฝืนนะครับเลขาธิการ ตรวจสอบหาตัวผู้เปิดเผยโดยเร็วและดำเนินการทางวินัยและจงใจกระทำถ้าถือเป็นความผิดนะถ้าจงใจนี่คือผิดวินัยร้ายแรงหากไม่ดำเนินการให้ถือว่าเลขาบกพร่องนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการรักษาเรื่องของความลับส่วนบุคคลการความเปิดเผยข้อมูลข้าราชการของสำนักงานปปช.จะให้ความสำคัญมากเพราะเป็นเรื่องของวินัยนะครับถ้าผิดจริงๆนะจงใจก็เป็นวินัยร้ายแรงได้นะครับ เรื่อง หน้าที่อำนาจเรื่องต่อไปนะอำนาจเรื่องเกี่ยวกับการขอธุรกรรมทางการเงินนะครับในกรณีที่คณะกรรมการปปช.ดำเนินการตรวจสอบไต่สวนเพื่อมีความเห็นวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำของบุคคล มีความจำเป็นนะครับต้องได้ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินของบุคคลนั้น หรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย อำนาจในการขอข้อมูลจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงเนี่ยก็ สำนักงานปปช.สามารถที่จะขอข้อมูลได้นะครับตามจำเป็นและให้สำนักงานปปงส่งมอบข้อมูลให้คณะกรรมการปปช.และให้ถือว่าการส่งมอบดังกล่าวเป็นการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแล้วนะครับ และอำนาจในการขอให้ศาลที่มีเขตอำนาจออกหมายจับ และควบคุมบุคคลผู้ถูกกล่าวหา ในระหว่างไต่สวนหรือเมื่อคณะกรรมการปปช.ชี้นะครับชี้มูลว่าผู้กระทำความผิด และความผิดนั้นมีโทษทางอาญา หากเห็นว่า และเชื่อว่าผู้ถูกกล่าวหาจะหลบหนีนะ ถ้าผู้ถูกกล่าวหาจะหลบหนีเรารู้อยู่แล้วว่าพฤติการจะหลบหนีเราก็มีอำนาจขอให้ศาลออกหมายจับและควบคุมผู้ถูกกล่าวหาไว้ในการจับการควบคุมนะครับจะมอบ จะมอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเหมือนการแทนก็ได้ในการจับคุมขังปล่อยตัวช่วยชั่วคราวนะครับก็ให้นำ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาใช้ในบังคับโดยอนุโลมนะครับในกรณีที่มีการกระทำความผิดทุจริตต่อหน้าที่เป็นความผิดซึ่งหน้าให้กรรมการพนักงานไต่สวนที่ได้รับมอบหมายพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีอำนาจจับกุมโดยไม่ต้องมีหมายของศาล ในกรณีผิดซึ่งหน้านะครับเมื่อจับได้แล้ว ให้ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนควบคุมไว้ตามปวิอาญานะครับ ที่สำคัญคือปัจจุบันนี้เราไม่มี คือในการจับกุมเราต้องขอความอนุเคราะห์ตำรวจทุกครั้งนะครับพอจับกุมแล้ว เราก็ไม่มีไม่มีคุกด้วยนะปปชนะก็ต้องอาศัยสถานีตำรวจในการขังนะครับ ผู้ถูกกล่าวหาที่จะหลบหนีนะครับ ในเรื่องอำนาจในการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามการทุจริตนะก็ให้ ประธานกรรมการคณะกรรมการเป็นเจ้าพนักงาน ในการยุติธรรมตามประมวลกฎหมายอาญานะครับให้กรรมการไต่สวนหัวหน้าพนักงานไต่สวน พนักงานไต่สวนพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะครับแล้วก็ในการดำเนินการตรวจสอบสอบสวนไต่สวนไต่สวนเบื้องต้นนะครับให้ประธานกรรมการกรรมการกรรมการไต่สวนเลขาธิการหัวหน้าพนักงานไต่สวนและพนักงานไต่สวนเป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ มีอำนาจตามประมวลกฎหมายนะปวิอาญานะครับเช่นเดียวกันกับพนักงานสอบสวนด้วย และเพื่อประโยชน์ในการดำเนินคดีให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่รับมอบหมายหรือมอบอำนาจในการฟ้องคดีว่าต่าง หรือดำเนินคดีแทนคณะกรรมการปปช.มีอำนาจว่าความและดำเนินกระบวนการพิจารณาในชั้นศาลได้ตามระเบียบที่คณะกรรมการปปช.กำหนด ทีนี้นะครับหน้าที่และอำนาจเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คืออำนาจที่จะได้รับความคุ้มครองช่วยเหลือ ในกรณีที่คณะกรรมการปปช.กรรมการกรรมการไต่สวนหัวหน้าพนักงานไต่สวนพนักงานไต่สวน และพนักงานเจ้าที่ถูกดำเนินคดีนะครับ ก็เป็นเรื่องที่คนของเราเองถูกถูกฟ้องนะครับไม่ว่าเป็นคดีแพ่งคดีอาญานะคดีปกครอง และไม่ว่าจะถูกฟ้องในขณะที่ดำรงตำแหน่งหรือพ้นตำแหน่งไปแล้วนะ ถ้าการถูกดำเนินคดีเป็นเหตุที่ได้ทำตามมติคำสั่ง ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบนะครับสำนักงานปปช.มีอำนาจให้ความช่วยเหลือในการต่อสู้คดีนะครับ โดยคณะกรรมการปปช.อาจมอบอำนาจให้พนักงานเจ้าที่แก้ต่างก็ได้หรือถ้าอัยการมิได้เป็นผู้ฟ้อง ก็อาจขอให้พนักงานอัยการเข้าแก้ต่างคดีให้ก็ได้การให้ความช่วยเหลือให้รวมถึงค่าฤชาธรรมเนียมและค่าทนายด้วย ในการปฏิบัติหน้าที่การใช้ดุลพินิจของคณะกรรมการปปช.กรรมการกรรมการไต่สวน หัวหน้าพนักงานไต่สวนพนักงานไต่สวนและเจ้าหน้าที่นะครับ ในการมีความเห็นมีมติมีคำสั่งนะในการตรวจสอบสอบสวนไต่สวนหรือไต่สวนเบื้องต้นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งได้แสดงเหตุผลอันสมควรประกอบแล้วและได้กระทำไปโดยสุจริตย่อมได้รับความคุ้มครองนะถ้าไม่มีข้อนี้ไว้คนทำงานด้านการไต่สวนก็ไม่สบายใจครับเรามีกฎหมายเพื่อจะดูแลคนทำงานในสายงานนี้นะครับ ทีนี้มาดูการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปชนะครับหลายคนบอกว่าคณะกรรมการปปชนะถ้าเป็นเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินให้แต่ผู้อื่นยื่นแต่ตนเองทำไมถึงไม่ยื่นนะครับที่จริงแล้วใน กฎหมายเนี่ยบอกว่าคณะกรรมการปปชมีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของตนเองนะ คู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ รวมทั้งทรัพย์สินที่มอบให้อยู่ในความครอบครองหรือดูแลของบุคคลอื่นไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมก็คือสถานะเหมือนกับบุคคลที่เราประกาศกำหนดนะคณะกรรมการปปชทั้งเก้าท่านก็ต้องดำเนินการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเหมือนกันครับ แต่กระบวนการเนี่ยต้องยื่นต่อประธานวุฒิสภานะครับ เพื่อให้ประธานวุฒิสภาแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินเพื่อตรวจสอบเบื้องต้นก่อนเสนอ ให้ประธานวุฒิสภาพิจารณานะแล้วก็จัดให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินที่ได้ยื่นไว้นะครับ คณะกรรมการปปช.ผู้ใดจงใจนะถ้าจงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน และหนี้สินต่อประธานวุฒิสภาหรือจงใจยื่นบัญชีอันเป็นเท็จนะปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบหรือมีพฤติการอันควรชื่อว่ามีเจตนานะไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สิน ก็ให้ประธานวุฒิสภาส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะ แล้วก็ถ้าพฤติการเข้าข่ายเป็นผู้ร่ำรวยผิดปกติ ก็ให้ประธานวุฒิสภาส่งสำนวนพร้อมด้วยเอกสารหลักฐานไปยังประธานรัฐสภาเพื่อให้สสสวทราบเพื่อดำเนินการต่อไปเห็นไหมครับแล้วก็เรื่องของการเสนอชื่อนะถ้าสสสวเนี่ย หรือสมาชิกของทั้งสองสภารวมกันไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาหรือประชาชนก็ได้ครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า สองหมื่น คน มีสิทธิ์เข้าชื่อกล่าวหาคณะกรรมการปปช.ผู้ใดมีพฤติการร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย หรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้ใช้ผู้สนับสนุนหรือผู้ให้ก็ตามนะครับ ก็ให้ยื่นต่อประธานรัฐสภาพร้อมด้วยหลักฐานตามสมควร หากประธานรัฐสภาเห็นว่ามีเหตุอันควรสงสัย ว่ามีการกระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาก็ให้ส่งให้ประธานศาลฎีกาเพื่อแต่งตั้งให้ผู้ไต่สวน แต่งตั้งผู้ไต่สวนอิสระนะครับตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเห็นไหมครับว่าการ ดำเนินการ คณะกรรมการปปช.มีหน้าที่และอำนาจ เมื่อให้ผู้อื่นดำเนินการอย่างไรกรณีเช่นเกี่ยวกับการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินคณะกรรมการปปช.เองก็ต้องยื่นด้วยและที่สำคัญในข้าราชการของปปช.เองถ้าเป็นสายงานไต่สวนนะครับสายงานตรวจสอบทรัพย์สินหนี้สินหรือตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักขึ้นไปก็ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเช่นเดียวกันนี่เป็นสาระความรู้ที่ผมคิดว่า เป็นเพียงแค่หมวดแรกนะครับหมวดแรกมีสิบเอ็ดหมวดแต่ไม่สามารถพูดให้จบได้ในคราวเดียว ถ้าเป็นเรื่องอื่นท่านก็ติดตามในช่อง YouTube นะครับของผมได้ สาระสำคัญวันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะที่ทุกคนที่สนใจกฎหมายของปปช.จะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานราชการหรือที่ท่านผู้สนใจสอบนะครับถ้าท่านมีความตั้งใจท่านศึกษาข้อมูลนะครับในการฟัง YouTube นะครับที่ผมได้อธิบายไปท่านก็เปรียบ เอาไปเปรียบเทียบกับตัวบทที่ท่านมีอยู่ ผมก็คิดว่าท่านจะเข้าใจมากขึ้นนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ